สวัสดีค่ะ KhaopunHappy นะคะ อย่าลืมกด subscribe กระทืบไลค์รัวๆแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ คุณพร้อมที่จะไปดูวิดีโอหรือยัง ไปกัน มาค่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในเกม 99 คืนนะ แล้วครั้งนี้พี่จะไปช่วยเด็กคนที่ 4 นี่นะทุกคนเด็กคนที่ 4 เจ้าโคอาล่า จะไปช่วยเด็กคนที่ 4 กับ Bobby นั่นเองนะทุกคน พรุ่งนี้ไปช่วยเด็กคนที่ 4 กันนะคะ พี่ขอเตรียมผ้าพันแผลไปก่อน โอเค โอเค พี่เตรียมกระสุนไว้เรียบร้อย Bobby ตรงนู้น ทำไม Bobby ไม่ตอบนะ Bobby กำลังวิ่งหนีอยู่ ยังไม่ได้ขยายแคมป์ไฟเลย โอ้ พี่ลืม ยังไม่ได้ขยายแคมป์ไฟ งั้นพี่ฆ่ากระต่ายก่อน หาอาหารกินก่อนนะทุกคน ไม่ใช่หาอาหาร มากิน พี่ไม่ต้องการกิน พี่มีอาหารอยู่ ศัตรูพี่เพียบเลย จะเอาพวกเนี้ยมาทำการบดขยี้ อ้าวอ้าวอ้าวทำไมมันไม่ใส่ ใส่ไป เราจะไปหาอย่างอื่นมานะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ได้ 49 วันแล้วนะทุกคน ช่วยเด็กได้ถึงคนที่ 3 แล้ว ชุดเกราะเหล็กทั้งคู่
Great!
ไอ้เจ้ากวาง อันนี้หมาป่าพี่ฆ่าทิ้ง นี่เจ้ากวาง ไปไกลๆ Bobby เราต้องหาอะไรก็ได้มาใส่ พี่ก็ตอบเข้าไปนะว่า อ๋อ นี่นะเนื้อพี่ใส่ไป ใส่ไป อะไรเนี่ย โอเค โอเค ยังไงกระต่าย พี่ก็ฆ่าแล้วก็เอาเนื้อมาบดขยี้ นี่เป็นบลูเบอร์รี่ เอ้ย ไอ้เจ้ากวางเหรอ ไอ้เจ้ากวาง Bobby เราต้องรีบหาของแล้ว พี่ได้เพชร2เดี๋ยวพี่ก็ไปทำการตามหาบลูเบอร์รี่ หาแล้วกระต่าย เอากระต่ายก็เอามาบลูเบอร์รี่ก็เอามา เอามาบดขยี้นะทุกคน ให้กลายเป็นอี้เลย ประมาณนั้น ไปใส่เข้าไป โอ้เป็นอะไรเนี่ย ใส่เข้าไป ปึ๊บข้าวโพดมาใส่แล้วกัน แต่ว่า Bobby ไม่น่ารู้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ แครอทตรงนี้ ตรงนี้ด้วย เอ้ยยังไม่หมด นี่บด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 ไป นี่ แครอทอีกนะทุกคน แล้วก็มาใส่ ยังไม่ได้ ทำไมมันไม่ใส่เนี่ย ขยายเรียบร้อยได้จบแล้วแผนที่ถูกเปิดเผย โอเค มานะบ๊อบบี้ เราจะไปช่วยเด็ก คนที่4นะ แต่ตอนนี้เดินไปหาบ๊อบบี้ อ๋อบ๊อบบี้ประมาณนี้ มันเต็มแล้วบ๊อบบี้ เดี๋ยวอันนี้ ทำอะไรไม่รู้ อยู่ๆก็ได้เม้นการทำอาหาร รอนะทุกคน ไปไม่ได้ ดูสิทุกคนบ๊อบบี้ทำอาหารแล้วบ๊อบบี้ก็มาวางไว้บนโต๊ะอย่างเรียบงาม กลางคืนกำลังจะมากบต้องการอาหาร ที่ไปอ่านมากระต่ายคือกบ กวางคือเดเดีย แสดงว่ากระต่ายต้องการที่จะกินเราเนี่ย โอเค เราจะรอไปช่วยเด็กพรุ่งนี้นะก็คือเช้านี้ไป เฮ้ยบ๊อบบี้ทำอะไร อ๋อ ต้นกล้านี่เอามาปลูกล้อมรอบ เอาไว้ตรงนี้เลย อาหารขออีก บ้านเราต้องการไม้30บ๊อบบี้ต้องการทำอะไร เก็บดอกไม้ไปก่อน ไปกันบ๊อบบี้ไปกัน ไปช่วยเด็ก บ๊อบบี้กำลังจะวางของ มีตัวมาบุก บ๊อบบี้ไม่มา บ๊อบบี้มัวแต่วางสิ่งสวยงามอยู่ ไม่กัด บ๊อบบี้ มาเดี๋ยวช่วยวาง ไปไปไป บอกเลยว่าดูดดอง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 เลย คนดูไม่ลายตาหรอก <laughs> เจอของไม่เป็นไร เจอบ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้หมาป่าหมาป่าฟ้า อุ้ยตรงนั้นมี ปราสาทเหรอ นี่ไงเด็กคนที่ อี ปึ๊บยิง มี มานี่มานี่เลยไอ้เจ้าหมีบูดักไม่ใช่ คือหมีมันไม่ใช่บูดักเอ้ยโดนกับดักไป ไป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 บ๊อบบี้ ใจเย็นใจเย็นบ๊อบบี้อย่าเพิ่งไปนะ ปึ๊บโอเค เหลือหมีตัวสุดท้าย ยิงไปโอ้โหง่ายๆยังไม่หมดเหรอเอ้ยไอ้นี่มาจากไหนไอ้นี่มาจากไหน โอ้ยเย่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 ยิงยิงยิง ไม่นะกระสุนจะหมดแล้ว โอเคบ๊อบบี้ไม่บ๊อบบี้จะไปแล้ว ต้องช่วยบ๊อบบี้โอเคได้ฉากสวยเลยเงา เดี๋ยวนะจะมืดแล้วเหรอเพิ่งมาเองนะ กล่องเหลืองขอเปิดนะบ๊อบบี้ ได้เพชรได้เพชร เออ my god เออ my god เก็บ เอ้ยเจ้ากวางเจ้ากวาง เจ้ากวาง เฮ้ยอะไรเนี่ย หมาป่าหมาป่าหมาป่าบ๊อบบี้เราต้องรีบอพยพแล้ว พี่ยา หมาป่า ไม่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 กลับบ้านเลยบ๊อบบี้ เดี๋ยวเราจะมองเท่งไว้นะ63แล้ววันนี้วันที่63ไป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  บ๊อบบี้รีบวิ่งมาแล้วกันนะ มีตัวมาบุกแคมป์ด้วยนะครั้งนี้ ไปวางของก่อนเด็กคนที่4ต้องรีบวางพรุ่งนี้เช้ามามันจะได้ โอ้ my god บ๊อบบี้ไปสวรรค์เรียบร้อยไม่นะ ทำไงทีนี้ ไงเราเนี่ยทีนี้ จะมองเท่งก่อนไหมเนี่ยทีนี้ ไม่นะไม่นะไม่นะ ปึ๊บ คลิปนี้ยังไม่จบเราต้องรีบไปช่วยบ๊อบบี้ไอเด็กคนที่4มาแล้วก็จริง โอเคโอเค ค่อยๆฆ่าทีละตัว มันเมอะ เบอะโอเค แล้วเขาจะไปจู่โจมไอ้ตัวมือปืนนะ ไม่ชอบมือปืนเลยมันยิงระยะไกลได้ ไป โอเค หมดแล้วใช่ไหม ยังไม่หมดยังไม่หมด โอเคหมด ดีนะมียาไปช่วย Bobby เร็ว ช่วยบ๊อบบี้ yes โอเคทุกคนคลิปนี้เราก็ช่วยเด็กคนที่4ได้แล้วนะกับ Bobby นั่นเองนะทุกคนตอนที่แล้วเล่นกับยาอาร์มช่วยไม่ได้ เพราะว่าอะไรไม่รู้ ครั้งนี้เราช่วยได้แล้ว แล้ว Bobby กัด สวยงามเลยทุกคนลองคิดดูถ้าสมมติว่าเอาแต่คนตึงๆมาเล่นด้วยกัน มันจะเป็นยังไง มันต้องตึงมากแน่ๆเลยต้องอยู่ไปได้ถึง 1,000 วันแน่ๆทุกคน ถ้ามีคนตึงๆเทพๆมีแต่คลาสโหดๆตึงๆน่าจะดีมาก นี่นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพามารีวิวนี่เป็นเด็กคนที่2นี่เด็กที่4คนแรกคนที่3นะ โอเคตรงนี้จะเป็นที่นั่งที่บาร์บี้จัดเรียงตรงนี้เป็นต้นกล้าที่พี่วางอันนี้เป็นโต๊ะที่มันดูไม่ดี มันดีอยู่แต่ว่าคนวางอะไรไม่รู้ โอเคแล้วก็มีอาหารตรงนี้มีเตียง3เตียงตรงนี้นะทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ไปช่วยเด็กกับ Bobby นั่นเองนะทุกคนบ๊ายบาย You all I can think of every drop I drink up You my soda pop my little soda pop คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อป